<laughs> แข่งนะคะ
อ่าคนน่ารักจังนะ
เออขอบคุณค่ะ
คนแก่ๆหน้าไม่สวยเลยต้องเป็น
โอ้ยเข้าได้ค่ะ มาทันด้วยนี่ เออ ตรงนี้ก็ดีนะ เออ เดี๋ยวดิฉันจะได้ถ่ายอีกหนึ่ง จะไปแชร์แล้วนะ เดี๋ยวแสงหมดจ้า <laughs> อ๋อ เดี๋ยวนี้ ไอ จี มัน save ไม่ได้ อ๋อ ไม่รู้เลยค่ะ โอเค โอเค กาดาโก แสงกำลังดี บ๊ายบาย แตะถึงร้อยไปละ เอ้ย ลงลง <laughs> หุ้นตกค่ะ หุ้นตกค่ะ อ้าว หุ้นตกค่ะ ไปแล้วแหละ อ๋อ save ได้อยู่ อ่าอ่าโอเค โอเค เปียงไม่เปียงดูดิ ความวิบวับ เปรียงไม่เปรียง take care นะคะทุกคน บ๊ายบาย เออ save ให้